เอ็ม วี แปดสิบแปด Plus Stereo USB Microphone ทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวไปชมกันนะครับ เอ็ม วี แปดสิบแปด Plus นะครับ เป็นไมค์ตัวเดียวกันกับตัว เอ็ม วี แปดสิบแปด Plus Video Kit นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ต่างไปก็คืออุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องนั่นเอง ซึ่งไมค์ตัวนี้เนี่ยนะครับ เป็นไมค์ Electronic Condenser เชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี นะครับ สามารถใช้งานร่วมกับคอมพิวเตอร์ก็ได้ โน้ตบุ๊ก MacBook ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปทางสมาร์ทโฟน แท็บเล็ตก็ใช้งานร่วมกันได้ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าสามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับ เพราะว่าในแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับ สามารถที่จะปรับแต่งรูปแบบการรับเสียงของเขาเนี่ยได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับ แล้วก็ที่กล่องนะครับเขาจะแจ้งไว้นะครับว่าตัวไมค์ตัวนี้เนี่ยนะครับมีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับ ที่ด้านหลังกล่องเนี่ยนะครับเขาจะเขียนไว้ว่าเป็น Live Stream Ready นะครับ Mic Stand Compatible นะครับ แล้วก็เป็น Real Time Headphone Monitoring นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของ Travel Friendly นะครับ สามารถพกพาไปได้สะดวก แล้วก็สามารถใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน ชื่อว่า SHURE MOTIV Audio นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าภายในกล่องเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ อันแรกเลยเนี่ยนะครับก็คือตัว ไมค์ เอ็ม วี แปดสิบแปด Plus นะครับซึ่งอย่างที่บอกก็คือตัวเดียวกันกับตัว เอ็ม วี แปดสิบแปด Plus Video Kit สิ่งที่ต่างไปก็คือตัวสายเนี่ยให้มา สอง เส้นนะครับทั้ง สอง เส้นเนี่ยนะครับยาว สิบ ฟุตประมาณเส้นละ สาม เมตรนั่นเอง ด้านหนึ่งเนี่ยนะครับเป็น Micro USB นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัว ยู เอส บี นะครับอีกเส้นหนึ่งที่ให้มานะครับเช่นเดียวกันนะครับด้านหนึ่งจะเป็น Micro USB แล้วก็อีกด้านหนึ่งครับจะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับแต่ว่านิดนึงนะครับสำหรับใครที่ใช้ iPhone นะครับต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าที่สายของเขาเนี่ยไม่ได้มีสายที่เป็น Lightning มาให้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องใช้ตัว อะแดปเตอร์นะครับเพื่อเอาไปเสียบกับ iPhone ได้นั่นเองนะครับ หลังจากสายแล้วนะครับในกล่องก็จะมีคู่มือมาให้นะครับแล้วก็มีซองมาให้ด้วยนะครับเพื่อการพกพาอย่างสะดวกนั่นเองนะฮะโดยที่ตัว เอ็ม วี แปดสิบแปด Plus รุ่นนี้นะครับจะให้ Mic Holder มาแบบนี้ ซึ่งใช้งานร่วมกับขาตั้งไมโครโฟนทั่วๆไปนะครับจะมีตัวนี้มาให้ด้วยนะครับตัวอะแดปเตอร์ตัว short size สามทับแปด เดี๋ยวเรามาดูที่รูปแบบการใช้งานกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของผมเองนะครับ ซึ่งก็คือ iPhone นะครับ แน่นอนว่าต้องเชื่อมต่อผ่านตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วเราก็เปิดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า SHURE MOTIV Audio นั่นเองนะครับ มาดูที่หน้าแอปกันนะครับ ว่าเราสามารถปรับแต่งอะไรได้บ้างผ่านแอปพลิเคชันนี้นะครับ เริ่มต้นที่ gain ของไมค์นะครับ ที่แถบของตัว Signal Gain อย่าให้มันไปที่สีแดงเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเสียงมันจะแตกแล้วมันจะบี้ๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วให้ปรับ gain ยังไงก็ได้นะครับ เพื่อที่เสียงดังสุดของเราเนี่ยก็ยังไม่ถึงสีแดงนั่นเองนะครับ ข้างล่างนะครับจะเห็นมี ดี เอส พี Mode นะครับ มีมาให้ทั้งหมด ห้า ดี เอส พี Mode นะครับ เริ่มต้นอันแรกก็คือ Speech Mode นะครับ ก็คือโหมดที่เอาไว้ใช้สำหรับอัดเสียงพูดนะครับ อันที่ สอง Singing Mode นะครับ ก็คือโหมดที่เอาไว้ใช้บันทึกเสียงร้องนั่นเองนะครับ อันถัดมาก็คือ Flat Mode เป็นโหมดที่เป็นค่ากลางของตัวไมโครโฟนตัวนี้นะครับ อันถัดมาครับผมเป็น Acoustic Mode นะครับ เอาไว้บันทึกเสียงดนตรีที่เป็นเครื่องดนตรีที่ไม่ต้องผ่านภาคขยายเสียงนะครับ อย่างเช่นกีตาร์โปร่งเครื่องเป่าต่างๆนะครับอันสุดท้ายนะครับเป็น Band Mode ก็คือบันทึกเสียงที่มีเสียงด ดังๆนะครับไม่ว่าจะบันทึกเสียงในห้องซ้อม เสียงในงานคอนเสิร์ตหรือว่าบันทึกเสียงกีตาร์ไฟฟ้าที่ผ่านตู้กีตาร์ก็ได้นะครับถัดลงมาครับที่รูปแบบการรับเสียงตัว เอ็ม วี แปดสิบแปด Plus มีมาให้ทั้งหมด สี่ รูปแบบนะครับอันแรกคือ Stereo ครับ Stereo ที่สามารถปรับความกว้างและความแคบของการรับเสียงได้ด้วยนะครับอันถัดมาเป็น Mono Cardioid นะครับส่วนอันถัดมานะครับก็คือ Mono Bidirectional นะครับอันสุดท้ายนะครับก็คือ Raw Mid Side นะครับอันนี้คือรวมหมดเลยเอา Cardioid มาด้วยเอา Bidirectional มาด้วยนะครับยังไม่หมดนะครับที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับยังสามารถที่จะเลือกเปิดปิด limiter ได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเลือกปรับค่าคอมเพรสเซอร์ได้ด้วยนะครับเสร็จแล้วก็จะมี High Pass Filter ด้วยนะครับสามารถที่จะตัดย่านเสียงต่ำออกไปได้ด้วยนะครับยังไม่หมดนะครับยังสามารถที่จะปรับ Equalizer เพิ่มเติมได้อีกด้วยนะครับซึ่งมีมาให้ทั้งหมด ห้า บาร์ด้วยกันนะครับแล้วก็ปุ่ม flat ตรงกลางตรงนี้สามารถกดเพื่อให้มันกลับมาเป็นค่า flat ได้ด้วยครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับพอเราปรับค่าต่างๆ ได้ตามที่เราชอบใจแล้วเนี่ยนะครับสามารถเซฟ preset ได้ด้วยนะครับตั้งชื่อเอาไว้ได้เลยนะครับจะเรียกค่ากลับมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับแล้วก็ยังมีเพิ่มเติมในแอปพลิเคชันอีกนะครับไปที่หน้า Record นะครับเราสามารถเลือก format ไฟล์ได้นะครับแล้วก็ยังสามารถเลือก Quality ของเสียงที่อัดลงไปได้ด้วยนะครับหรือว่าสำหรับคอมพิวเตอร์ MacBook Notebook ต่างๆนะครับสามารถที่จะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน SHURE MOTIV Audio เพื่อมาใช้งานร่วมกัน แล้วก็หน้าตาแอปพลิเคชันเนี่ยในการปรับแต่งต่างๆ แทบจะเรียกได้ว่าเหมือนกันเลยนะครับสามารถปรับแต่งค่าต่างๆ ได้เหมือนกันกับในมือถือเลยนะครับแล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมจะทำการทดลองนะครับสร้างเสียงเพลงขึ้นมานะครับโดยที่จะทำการบันทึกเสียงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องเสียงกีตาร์หรือว่าเสียงเครื่องเคาะต่างๆนี่นะครับผ่านตัว เอ็ม วี แปดสิบแปด Plus ตัวนี้นะครับโดยที่ผมจะทำการอัด สอง แบบนะครับแบบแรกก็คือการอัดรวมๆเลยนะครับทั้งเสียงกีตาร์และเสียงร้องนะครับกับอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นการอัดแยกกันนะครับอัดร้องหนึ่ง track อัดกีตาร์หนึ่ง track อัดเสียงกลองอีกหนึ่ง track นะครับมาเริ่มที่การอัดเสียงรวมก่อนนะครับ โดยผมได้เลือกไปที่ Singing Mode นะครับ แล้วก็ผมเลือกรูปแบบการรับเสียงไปที่ Stereo นะครับ แล้วปรับความกว้างของการรับเสียงไว้ที่ประมาณ เก้าสิบ องศาละกันนะครับ กลางๆ เดี๋ยวลองไปฟังดูว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ
ก็เพราะทุกอย่างที่เธอเคยได้ทำนั้นเปลี่ยน ใจ ที่เคยบอบช้ำความอ่อน โยนทุกทุกถ้อยคำคอยเติม และทำให้ความหวังของฉันกลับมา
ทีนี้เรามาฟังเสียงที่อัดแยกกันบ้างนะครับ ผมจะเริ่มที่เสียงกลองก่อนเลย ซึ่งในที่นี้ผมใช้เป็นคาฮองแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะได้ใช้ไมค์ตัวเดียวในการบันทึกเสียงได้นะครับ ผมเลือกไปที่โหมดอะคูสติกนะครับ แล้วก็เลือกเป็นแบบ cardioid นะครับ ปรับ gain ให้เรียบร้อย แล้วก็บันทึกได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะบันทึกเสียงกีตาร์โปร่ง ผมเลือกไปที่ ดี เอส พี Mode ที่เป็นอะคูสติก แต่ว่ารูปแบบการรับเสียงเนี่ยเราเปลี่ยนมาที่ตัว Mid Side ก็คือทั้งตรงกลางแล้วก็ทั้งที่เป็น Bidirectional รวมกันนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับเสียงร้องนะครับผมเปลี่ยน ดี เอส พี Mode มาที่ Singing Mode นั่นเองนะครับแล้วก็เลือกรูปแบบการรับเสียงนะครับให้มันเป็นแบบ Cardioid นะครับแล้วก็ปรับ gain ให้เหมาะสมนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เอาทั้งหมดทั้งมวลนี่นะครับมา mix รวมกันนะครับแล้วก็กลายเป็นเพลงเพลงนี้นะครับ
ก็เพราะทุกอย่างที่เธอเคยได้ทำนั้นเปลี่ยน ใจ ที่เคยบอบช้ำความอ่อน โยนทุกๆถ้อยคำคอยเติมและทำให้ความหวังของฉันกลับมา
และนี่คือ SHURE เอ็ม วี แปดสิบแปด Plus นะครับ ไมค์ที่สามารถทำงานได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะใช้ในการถ่าย Vlogger ถ่าย YouTuber ทำ Live Streaming หรือว่าบันทึกเสียงดนตรีต่างๆ ก็ทำได้เช่นกันนะครับ สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติม สามารถทิ้งเอาไว้ในคอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับ หรือว่า inbox เข้าไปที่เพจ Facebook นะครับ Mahajak Pro นะครับสำหรับวันนี้ผมโบนะครับต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ